สวัสดีครับท่านผู้ชมยิิดีต้อนรับก็สู่การจะซื้อจะขายรถยนต์กระบะหัวเดียวนะครับเป็นมิตซูวิชิไซคนนะฮะรุ่นนั้นนะครับเขาเรียกว่ารุ่นประหยัดทำไมผมถึงบอกว่ารุ่นประหยัดนะครับเพราะว่าเขามีวัดรอบเครื่องนะรถรุ่นนี้นะครับปี1992นะครับเดี๋ยวเรามาดูสมารถนะสภาพใกล้ๆกันดูนะครับตามดูฮะเริ่มจากตัวถังกันนะครับตัวถัง ผมเนี่ยนะคันนี้นะสภาพเดิมๆไม่เคยทําสีเลยไม่รู้ว่าเขารักษาได้อย่างไงนะครับพี่น้องเราไมา่ไล่ดูตะเข็บกันนะครับผมรมมนะครับไม่มีทําสีนะเน้นไม่มีทําสีนะครับวันนี้่องเครื่องครับองเครื่องไล่ดูตะเข็บที่ฝากระโปรงครับเริ่มจากแก้มด้านซ้ายก่อนครับพี่น้องไล่ดูเลยนะฮะ ตะเข็บเดิมฝากระโปรงเดิมนะครับหัวน็อตไม่มีขันไม่มีแกะครับไล่ดูนะฮะครับคานนะไม่มีทําสีเลยไม่รู้ว่าเขารักษาได้อย่างไงครับผมอันนี้มาดูแก้มฝั่งด้านซ้ายครับผมหัวน็อตไม่มีขันเช่นกันนะครับผมครับไล่ดูนะฮะไล่ดูนะครับตรงนี้นะของเดิมนะฮะของเดิมนะครับเดิมนะฮะเดี๋ยวผมจะปิดฝากระโปรงก่อนนะครับเราก็จะไล่ตัวถังทีละชิ้นส่วนก่อนนะครับ แก้มด้านขวาครับผมแก้มด้านขวาเสียงไพเราะมากครับผมประตูด้านขวาครับประตูด้านขวานะยังไม่ให้ดูตะเก็บนะครับหลังคาครับหลังคาเหมือนเดิมนะครับตอนนี้ของเดิมทั้งนั้นนะทุกชิ้นครับอ่าสะโพกสะโพกด้านขวาครับสะโพกด้านขวาจะมีผุบ้างนิดหน่อยนะฮะ เน้นคันนี้นะสภาพเดิมทุกชิ้นครับพี่น้องครับผมนะโลโก้นะครับ2.5ดีนะไซโคนยังอยู่นะครับไปดูนะครับมิซูมิชินะครับอะไรดูนะมาดูสะโพกด้านซ้ายนะครับของเดิมทั้งนั้นก็มีขีดควรมั่งนะฮะตามสภาพการใช้งานตามอายุรถนะครับมีผุตรงนี้นะครับธรรมดานิดหน่อยครับผมนี่ฮะมีผุครับ ครับลังคาด้านนี้ครับผมเดิมบางนะครับเยิมด้านซ้ายครับผมดูกันชนนิดนึงครับเยิมเยิมเป็นช่นครับผมอะกระชนนะครับอ่ะเราจะเริ่มไล่นะฮะดูด้านล่างดูด้านล่างครับผมดูนะครับกดูนะฮะไม่มีเยิ้มครับผมแห้งสนิทครับดูนะฮะหนวดกุ้งมุมนี้นั่นครับผมไล่หมืเลยครับผมอ่าตอนนี้เราจะดู เราจะดูตะเข็บประตูตะเข็บประตูมีแกะหรือเปล่าครับผมเริ่มจากประตูด้านคุณขับนะครับนี่ครับไล่เลยครับของเดิมเน้นเดิมของแท้ครับนะฮะบันไดครับบันไดครับผมไล่มาเลยครับทุกคินนะครับเดี๋ยวผมไปย้ายฝั่งนู้นเพื่อความแสงสว่างแสงสว่างเข้ามา หลังครับหลังเบาะครับหลังเบาะหลังเบาะไม่มีผุไม่น่าเชื่อครับฝ้าฝ้าใบดานหน่อยฝ้าใบดานหน่อยฝ้าใบดานนะครับลายเป็นนะครับเรามาดูคอนโซลฮะคอนโซลนะครความใหม่เอี่ยมก็นะครับความใหม่เอี่ยมนะครับยังใหม่เอี่ยมกิ๊กอยู่นะฮะแอร์ใช้ได้วิทยุเทปใช้ได้หนาวเจ็บครับผมป่องแอร์หนึ่งสองสามสี่นะฮะเดี๋ยวผมจะพาดูภายในอีกครั้งหนึ่งฮะ เดี๋ยวเราจะวนๆตอนนี้เริ่มต้นจากด้านล้อขวาดนึงครับล้อขวานี่นานยางเป็นรุ่นไหนนะฮะแล้วก็ไซส์ไหนครับผมเราดูกันนะครับยางนะฮะยางนี่จะเป็น195 195 14ะฮะปี2013นะครับปี2013ผมดูแล้วครั้งหนึ่งนะฮะนี่ฮะ2013ครับผม2013นะครับ ดูซุมล้อครับซุมล้อซุมล้อซุมล้อไปด้วยเลยซุมล้อตอนนี้เราอยู่ด้านขวานะฮะด้านขวาอยู่ดูนะครับไม่มีผูกครับพี่น้องครับผมนะครับเซตซีครับเซตีได้นะครับเดซีครับผมได้ดูเลยครับเซดซีนะะไม่มีพ่นแต่งกันสนิมครับไม่มีฟินโคนะครับสีดําไม่มีครับผมไล่ไปเลยนะครับอ้าว ตอนนี้เราอยู่ซุ้มล้อด้านขวานะฮะเริ่มจากยางแล้วนะครับยางชุดของเขาไหมมีลูกผสมหรือเปล่านะครับยางก็จะเป็น19 5ห้านะฮะไหนึ่งหนึ่งเก้าห้าสิบสี่ครับผมหนึ่งกห้าสิบสี่นะครับอายุยาง2013าเช่นกันนะฮะ2 0 1สิบามเช่นกันผมดูรอบๆหนึ่งนะครับผมสองสิบสามนะฮะดูซุ้มล้อซุ้มล้อไม่ผูกครับพี่น้องไม่รู้เขารักษาได้ยังไงครับผม มีสูตใส่โคนรุ่นนี้ฮะจะมีผูตรงนี้นิดนึงครับนิดนึงนิดนึงนะกล้องกล้องดูเชสซีนะฮะฝั่งด้านซุ้มล้อนะเช็ดสีด้านด้านหลังล้อครับผมหลังล้อครับผมนะครับเอาไล่ไล่ไล่เรื่อยนะครับช่วงล่างครับเดี๋ยวเราจะดูช่วงล่างใต้ท้องนึงครับใต้ท้องใต้ท้องครับผมใต้ท้องนะครับนะฮะดูนะครับดูแหนบนะฮะหูหนุงหูแหนบนะครับเฟืองท้ายไม่มีเยอะไม่มีหยุดครับผมหูแหนบฝั่งด้านซ้ายยางไหลก็ถือว่าโอเคนะครับทีสิบห้าสิบเปอร์เซ็น อ่าป้องโฟกัสไปได้หลังนี่ครับเพราะนี่นะเราจะดูด้านในครับผมด้านในมีหลังคาพร้อมใช้งานนะครับหลังคานี้ก็ราคาถ้าแต่งเติมก็ต้องใช้เงินประมาณนะ่ะไม่ต่ำกว่าหมื่นบาทแน่นอนครับพี่น้องครับผมภายในฝาทั้งอย่างนี้นะครับดูนะฮะสาดเข้าไปเลยโฟกัสเข้าไปเลยนะครับพร้อมใช้งาน,นจริงๆนะครับผมจะปิดฝาท้ายนะครับฝาท้ายไม่มี ไปลาท้ายก็จะมีผุมนิดหน่อยครับก็จะมีผุมบ้างนิดหน่อยนะครับถือว่ารถรุ่นนี้นะครับสภาพอย่างนี้ผมว่าหาน้อยคันมากๆครับผมอุปกรณ์ปอนประตูตร่นี้นด้นนะครับก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับสําหรับผู้รู้พวท่านใดที่จะเอาไปใช้นะครับบัรทุกอย่างนี้เลยครับผม ยอดยอดเราไปดูช่วงล่างด้านนี้นิดนึงครับผมล่างด้านนี้ครับดูดูข้แหนบนะครับผมนะครับไม่ผูกไม่อะไรนะครับก้องเริ่มเดินทางมาแล้วครับก็มาสู่เอ่อล้อล้อล้อซ้ายหลังนะครับล้อซ้ายหลังเริ่มต้นจากยางก่อนเช่นกันฮะหนึ่งเก้าห้าสิบสี่นะครับยางนะฮะปีสองพันสิบสามเช่นกันนะครับสองพันสิบสามครับผมดูซุ้มล้อครับซุ้มล้อไม่ผูกครับพี่น้องครับผม ตรงนี้นิดหน่อยนะตรงนี้ผูกครับผมผูนิดหน่อยชัดซีนะฮะชัดซียังสวยนะครับผมไม่มีพ่นกันสนิมไม่มีพิโค้ดครับไล่ดูเลยครับผมมาใต้นิดเดงยวนะครับดูช่วงล่างครับาดูช่วงล่างนะครับช่วงล่างครับได้ไปเลยครับช่วงล่างครับชัดซีเราตัวนี้ดูชัดซีใต้ใต้ใต้คนนั่งนะครับคนนั่งเอาเลยครับมาเลยครับเอาเรามาดูล้อนะครับล้อล้อหน้าซ้ายครับผม ยางเป็นลูกผสมอยู่หรือเปล่านะฮะยางก็เป็น1.954เช่นเดิมนะครับทั้งชุดนะฮะสล้อเนี่ยเหมือนกันนะครับยางปี2 0 1มาสเช่นกันนะครับนี่ฮะไหนซูมหน่อยซูมหน่อยดินี่นะโอเคนะสองท่สานีเส้น,นะฮะลองโฟกัสเข้าไปในล้อใน,ในซูมล้อครับผมนะ,ะไม่ผูครับพี่น้องเจ้าของร,รักษาดีจริงๆลองมาดูประตูนะฮะประตูด้านซ้ายของฝั่งด้านคนนั่งนะครับผม เอาเริ่มสไตล์เมืนเดิมตะเข็บครับตะเข็บตะเข็บตะเข็บ,ะขบ,ะขบนะฮะแผงประตูยังใหม่กิ๊กครับพี่น้องครับผมเป็นแผงเดิมไม่มีการเปลี่ยนนะครับอ่ดูฮะบันไดครับผมบันไดนะฮะไม่มีผูกไม่มีอะไรนะครับลายด้านนี้ครับผมรอยอาร์ครอยเอิร์กจากโรงงานครบหมดนะฮะลองโฟกัสมุมนี้มาครับคอนโซลน,นะฮะรุ่นนี้เดี๋ยวมาดูหลังเบาะครับหลังเบาะหลังเบาะ อ้าวตอนี้เราจะเข้าสู่ระบบไฟนะระบบไฟไปในเก่งนะติดไหมติดไหมทูหน่อยเด้ไฟในเก่งติดไหมอา้าไม่ติดฮะติดครับติดครับไปดองกับผมไปในเก่งติดนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูฝั่งด้านด้านด้านนี้กันนะครับด,ด้านนี้ เดี๋ยวผมเรื่องจากการขับดีวกว่าแล้วเราจะกลับมาดูภายในเกี่ยวกับพวกเกวดัดรอบเกน้ำมันเครื่องนู่นนี่นั่นนะว่าใช้ได้หรือเปล่าครับเดี๋ยวเราจะไปกันเลยนะครับโฟกัสก็ด้านู้นออก,ก้ันนี้นะครับ เครื่องคะดูเข้าเข้าดูเครื่องกันเลยเครื่องนะดูที่ว่าเครื่องนะชักเก้มันเครื่องออกปลาเนี่ยจะมีออกไอหรือเปล่าครับพี่น้องครับผมเรื่อหัวใจของเครื่องก่อนนะครับฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ฝั่งนี้นะนะผมชักนะครับชักเก้วัดจัมนเครื่องนะครับผมนะครับไม่ดีออกไอครับเดี๋ยวเบิ้ลเบิ้ลหน่อยครับเดี๋ยวผม ระบบน้ำหมุนเวียนในหม้อน้ำดีหรือเปล่ามาดูกันครับเยี่ยมฮะระบบหล่อเย็นนะฮะเขาใส่มาเรียบร้อยครับผมนะเครื่องฟังเพาะมากนะครับระบบปัดน้ำฝนนะครับฉีดน้ำฝนใช้ได้ทุกอย่านครับนี่ฮะ หม้อน้าพักนะครับตันนี้ปัดเจ้ฝนหม้อน้าเก็บน้ําจ้าฝนนะครับปิดก็ปิดฝาพวนนะครับเรามาดูภายในเข่งว่ามีอะไรที่น่าหลงไหลหรือเปล่าเริ่มจาน,นะครับพองอะไรนะครับเราปรับสูงต่ำได้นะครับปกตินะฮะแล้วก็ล็อกได้หมนเิือกับผม วัดรอบนะรุ่นนี้ที่ผมบอกว่าเป็นรุ่นมาตรฐานก็มีวัดรอบเครื่องฝั่งด้านนี้นะคคือเกยความร้อนนะครับฝั่งด้านนี้คือนะเกยน้ํามันฮนะอันนี้ก็คือเกยความไวนะครับรถคันนี้วิ่งอยู่ที่2องแสนสองหมื่นสองแสนสองหมื่นสองสองพันเจ็ดร้อยกว่านะครับไม่ไม่มีกอรครับพี่น้องครับผมอีกสามแสนโลก็ถึงเปลี่ยนสายพานที่ิ่งครับเพราะว่านิสูรุ่นนี้ก็แสนโลเปลี่ยนข้างครับ เราในนาฬิกาคอสนาฬิกาคอสครับผมใช้ได้เดินปกตินะครับตัวนี้เป็นเวลานะครับตุลกาผมนะครับวิทยุใช้ได้ไหมยูกันใช้ได้ครับยูครับเดี๋ยวหาขึ้นเอานะครับยูใช้ได้นะครับเบาะนะนี่ครับรุ่นนี้นะครับรุ่นมาตรถานก็จะมีนะเบาะติดรถนะครับก็จะมีพักแขนนะฮะพักแขนพักแขน ระบบไฟนะเรามาดูระบบไฟนะเริ่มจากด้านหลังเลยนะครับไฟนะฮะไฟ <Yeah. S 1> ไฟเบรกโอเคไหมระบบไฟเบรกโอเคไฟ <Okay. S 1> เบรกโอเค <Okay. S 1> ไหมไฟด้านหลังโอเคครับไฟประมาทไฟมาะมาทไฟประมางโอเคครับเดี๋ยวี้ดูเบรกมือนะน้องครับตัเวเบรกมือครับ,บเบรกมือคันนี้เบรกมือใช้ได้ครับ ไม่รู้เขารักษาอย่างไงนะครับผมคํานี้ผมขอย้ําเรื่อยๆนะไม่รู้เขารักษาอย่างไงเหลือเชื่อนะฮะตัวนี้นะครับไฟอันนี้เบรกมือครับผมอันนี้ไฟไฟเบรกมือนะครับเมื่อเราปลดเรียบร้อยเพื่อก็ชึ้งนะครับเราไปดูด้านหน้าเดี๋ยวด้านหน้าไฟไฟหน้าเป็นไงครับไฟหน้าไฟหน้าโอเคไหมครับไฟหน้าไฟหน้าสูงสูงอ่าระบบไฟทุกอย่างนะครับไฟเบาๆโอเคนะ พ่อญาตดับเครื่องนะครับพอญาตดับเครื่องนะครับดับเครื่องสตาร์ทใหม่นะครับโอเคนะครับระบบนี้นะครับเรามาดูเล่มทะเบียนกันเล่มทะเบียนเขานะครับพศสองพนารอยสาบนั่นคือจะเปคิดสกุลลกันหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสองครับผมนะครับรถคันนี้ก็ ในทะเบียนนะครับจะมีอยู่2ชื่อนะครับนะครับเจ้าสองนะครับเราขายอยู่ที่นะฮะในราคานะครับเดี๋ยวไปดูป้ายมัมกรมครับป้ายมมกรมป้ายมมกรมป้ายมมกรมเอาครบๆเลยป้ายมุมกรมป้ายมุมกรมนะครับสามเมษาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับขออนุญาตนะครับกลับมาคุยในเรื่องราคานะครับเราขายอยู่ที่หกหมื่นเก้าพันบาทนะครับสภาพอย่างนี้สําหรับคนที่ใช้งานมีหลังคาเรียบร้อยนะครับต้องรีบตัดสินใจนะครับ ราคานี้จะไม่มีอีกแล้วนะครับผมขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะครับลองทักกันมานะครับ0821461342น้องครับน้องครับผมปิดกล้องครับจากลาครับสวัสดีครับผม